ศัพท์สอนรวย
โอ้โห หน้าทั้งบานทั้งใหญ่พี่ดูดิพี่อะอยากหน้า V shape นะ เหมือนไอ้จอนอะไม่รู้ว่าไอ้จอนมันทำยังไงเนาะ
จ๊ะเอ๋ จะเครียดกันทำไม เมื่อก่อนจอนทั้งอ้วนหน้าทั้งบาน แต่จอนเข้าฟิตเนสไง รูปร่างจอนก็ firm แล้วก็หน้า V shape อีกด้วยครับ
รู้จัก Workout ออกกำลังกายก็ดีอย่างนี้ล่ะค่ะ คุณผู้ชมคงจะเห็นกระแส V shape หรือใบหน้าคล้ายตัว V ค่ะกำลังฮิตมากเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรเราก็ต้องดูเทรนด์หรือความนิยมของผู้บริโภคค่ะ ใบหน้ารูปคล้ายตัว V หรือ V shape กำลังเป็นจุดขายของคลินิกเสริมความงามต่างๆ แต่ก็มีอีกหลายวิธีที่จะทำให้ใบหน้าเป็น V shape ได้ อย่างเช่น การนวดหน้า การออกกำลังกายผิวหน้า อาทิ facial โยคะ หรือมีตัวช่วยที่ทำให้หน้าเป็น V shape ได้ ก็คือการแต่งหน้าการจัดแต่งทรงผม หรือว่าใช้สกินแคร์บางประเภท ซึ่งวิธีนี้ลงทุนไม่เยอะค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วเราคงเข้าใจนะคะกำลังเป็นเทรนด์ V shape เราก็ต้องเอา V shape มาเป็นจุดขายค่ะ จะได้รวยรวยรวยรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ ขอขอบคุณ EMK Beverly Hills Skincare นะคะ ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดา สวัสดีค่ะ